สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบนะครับกำลังสิเดินทางไปถ่ายงัวของลุงช้ำนะครับบ่แม่นลุงช้ำนะครับ พี่น้องบ่าวม็อบเอิ้นผิดมาตลอดนะครับ ลุงช้ำนะครับ เขียนถูกอยู่นะครับพี่น้องแต่เอิ้นผิดนะครับ ตอนนี้เวลาตี 5:30นะครับ พี่น้อง กำลังสิเดินทางไป ที่ฝูงใหญ่นะครับ อยู่ที่ นครสวรรค์นะครับ ตาคีนะครับ พี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ก็คาดว่าทางพุ่นนะครับ น่าจะ สภาพอากาศนะครับ พี่น้องน่าจะเจอฝนอยู่นะครับ แล้วก็ จากที่ถามมากะที่เป็นที่อยู่กะถือว่า เละนะครับ พี่น้อง ไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิออกเดินทางก่อนนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็ฮอด ตาคีนะครับ พี่น้องอยู่หน้ากองบินนะครับหน้ากองบินซีนะครับ ตุนเสบียงนะครับ พี่น้อง อาหารเช้านะครับมาม่านะครับ ขนมปังนะครับน้ำ แล้วก็เตรียมนะพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วนะครับ อีกประมาณ10กว่าโลนะครับก็สิฮอดหม่องงัวอยู่นะครับ ก็ ซ้ำพักรถนะครับ พี่น้องพักรถเตรียมของนะครับเพราะเขาไปข้างในบ่มีหยังนะครับ พี่น้องต้องเตรียมไปไว้เพื่อนะครับ การกินนะครับ ก็ ฝากนะครับ พี่น้องครีมศูนย์เขาลุงปะโคนะครับขวดละ240 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เงินโอน220 บาทนะครับ ขวดหนึ่งใช้ได้ประมาณ10โตนะครับ อายุที่เหมาะสมกับ5 มื้อฮอด45 มื้อ นะครับ แล้วก็มียาถ่ายพยาธินะครับ แบบลาดหลังนะครับ ขวดหนึ่งใส่กับน้ำหนักงัวได้300 กิโลนะครับ ขวดขนาด 30 มิลลิลิตรนะครับ ราดตอน ผิวหนังแห้งนะครับ จากตะหนอกหนาฮอดโคนหางนะครับ เดี๋ยวยาที่ซึมเข้า ผิวหนังนะครับ ไป กระจายเข้าไปนะครับ พี่น้อง ใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหานะครับ กากเกลื้อนนะครับ ใส่ได้นะครับ พี่น้องยาตัวนี้นะครับ ดีนะครับ ขวดละ100นะครับ ขวดหนึ่ง ขั้นบ่ฮอด10 ขวดนะครับ พี่น้องกะ บวกค่าส่งนะครับ50 บาท แล้วก็ ผู้ใดสะดวกเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มอีก50 บาทนะครับ ขั้น10 ขวดแถมหนึ่งนะครับส่งฟรี ขั้นเก็บเงินปลายทางก็บวกอีก50 บาท นะครับ แล้วก็ไม้เกางัวนะครับ พี่น้องสแตนเลสนะครับ บ่เป็นสนิมนะครับพี่น้อง น้ำหนักประมาณ3 ขีดครึ่งนะครับ ยาวเมตร 20นะครับ 850 บาทนะครับ พี่น้องพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีนะครับ รวมทุกอย่างแล้วนะครับ พี่น้องแข็งแรงทนนะครับ สนใจก็ติดต่อบ่าวม็อบได้นะพี่น้อง โทรมานะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบที่ขึ้นเบอร์ให้นะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวม็อบเดินทางไปเบิ่งงัวก่อนนะครับ นี่ครับฮอดแล้วนะครับ พี่น้อง ฝูงใหญ่นะครับของ TH ลุงช้ำฟาร์มนะครับ พี่น้อง กะ ระยะทางนะครับพี่น้อง ประมาณ200นิดๆนะครับ มาจากหม่องบ่าวม็อบอยู่นะครับ บ่าวม็อบกินมาม่าจักหน่อยก่อนนะครับพี่น้อง ตุนก่อนนะครับพี่น้อง งัวก็ถือว่า บ่ผอมนะครับพี่น้อง บ่ถือว่าผอมคักนะครับ ตัวใดให้ลูกกินนมก็ดี ผอมเห็นซี่โครงแหน่นะครับพี่น้อง แต่ 90% ก็ถือว่ายังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ ฝูงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นเลือดร้อยนะครับ มีใบนะครับ ฝูงที่อยู่เขื่อนป่าสักนะครับ อันนั้น บ่ได้เฮ็ดใบนะครับพี่น้องก็เป็นเลือดสูงนะครับ แต่ว่างัว พัฒนามาพร้อมกันนะครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่นลงมาส่องแล้วนะครับเพิ่นก็คงก็กำลังกินข้าวนะครับ นี่ครับ รถประจำเพิ่นนะครับเนี่ย รถเครื่องครัวนะครับ ที่หลับที่นอนนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการเฮ็ดคลิปนะครับ สวัสดีครับ